สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้จะชวนทุกคนมาทำพาสต้าเส้นสดนะคะ ในถุงนี้ก็คือแป้งเซโมลิน่านะคะ แป้งที่ทำมาจากข้าวสาลีดุรัม แล้วก็ใส่ไข่ค่ะ แป้ง 3 ถ้วย แล้วก็ไข่ 5 ฟองเป็นไข่เบอร์ M นะคะ แล้วก็ตีตีตีนะคะ ถ้าใครมีเครื่องนะคะ ก็สามารถใช้เครื่องตีผสมลงไปในถุงได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ใช้มือขยำขยำนะคะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากนะคะ แป้งมันจะแลแข็งๆนะคะ แป้งจะต้องแข็งนะคะ เพราะว่าเวลาเราพักแป้งเนี่ย แป้งมันจะไม่ย้วยแล้วก็ไม่ติดกันเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็แรปด้วยพลาสติกรอครึ่งชั่วโมงค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาเก็บมะเขือเทศที่สวนค่ะ เรากลับมาในครัวนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งเอาไว้เนี่ย แป้งมันก็นิ่มนะคะ ให้เราแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ เพื่อที่จะทำการรีดนะคะ แป้งที่เหลือเนี่ยก็อย่าลืมคลุมเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แป้งมันแห้งนะเราโรยนิดนึงนะคะ โรยแป้งนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้มันติดกัน จากนั้นเราก็รีดเบอร์ที่หนาที่สุด รีดจนครบ 3 ก้อนนะคะ แล้วก็นำก้อนแรกเนี่ยมารีดให้มันบางลงค่ะ ควรจะรีดทั้งหมดประมาณเบอร์ 5 ถึงเบอร์ 6 นะคะ แล้วแต่ความบางที่ชอบนะคะ เมื่อรีดได้ความบางที่ชอบที่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็เอามาตัดให้มันสั้นนะคะ วันนี้เราจะตัดเป็นเส้นเฟตตูชินี่เห็นรีดเส้นบางๆแบบนี้ แต่เวลาที่เราเอาไปต้มนะคะ เส้นมันก็จะหนาขึ้นนะคะ แล้วเราก็เอาแป้งโรยๆเพื่อไม่ให้มันติดกันค่ะ หลังจากที่เราตั้งน้ำนะคะ เพื่อที่จะต้มเส้นนะคะ เราก็มาเตรียมนี่เป็นน้ำมันมะกอกที่บ้านทำเองนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ผัดกระเทียมให้มันมีความเป็นสีน้ำตาลด้านนอก แล้วก็ใส่มะเขือเทศที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ปกตินะคะเราจะต้องใส่โหระพาฝรั่งหรือว่าใบเบซิลนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะคะ ก็เลยใส่เป็นเครื่องเทศอย่างอื่นแทนก็คือใส่พริกปาปริก้านะคะ พริกไทยดำแล้วก็ใบออริกาโนแห้งไปค่ะ หลังจากที่มะเขือเทศเนี่ยเริ่มเละแล้วนะคะ แล้วให้เราใส่น้ำลงไป แล้วก็ต้มต่อนิดนึง แล้วเราก็เอาเครื่อง blender นะคะมาปั่นปั่นปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ วันนี้เราใช้เกลือสีชมพูนะคะ แล้วก็ใส่ครีม heavy cream ลงไปค่ะ เคล็ดลับในการต้มเส้นนะคะ ให้เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปในน้ำที่ต้มนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่ให้เส้นนะคะ มันมีความยืดหยุ่นนะคะ มีความเหนียวนุ่มมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาชีสนะคะ ที่เราชื่นชอบ จะเป็นชีสพาร์เมซานหรือว่ามอสซาเรลล่าก็ได้นะคะ แล้วก็โรยด้วยพาสลีย์ที่เราเก็บมานั่นเองค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นไง อร่อยไหมพริกแห้งไทย พริกขี้หนูแห้ง แซ่บเลย อันนี้คือน้องสะใภ้ทำมาให้นะคะ แกงกระเจี๊ยบตุรกี อร่อยไหมคะ
อร่อยนะคะ
วันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์ This one is fresh pasta I make with hand.
You make with hand.
Yeah, this one.
Very good. I love like.
แม่ไลค์ไหมคะใครไลค์ไหมคะ
You not eat yourself. Evet.
ชมตัวเอง
Okay. Okay.
Afiyet olsun.
Okay. No. For me, no.